สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อนุวัต จัดให้ ร่ำไห้โบกมือลาช่อง7 อนุวัต จัดให้ ร่ำไห้โบกมือลาช่อง7 หลังอยู่มานาน 15 ปี หลายคนคงรู้จักกันสำหรับหนุ่มอนุวัตเฟื่องทองแดงเป็นผู้ประกาศข่าวและพิธีกรชาวไทยเกิดที่จังหวัดปทุมธานี อนุวัต จัดให้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นผู้ประกาศข่าวและได้รับโอกาสเข้าทำงานครั้งแรกโดยเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทแปซิฟิกซึ่งสมเกียรติอ่อนวิมลเป็นเจ้าของรายการร่วมกับปีมาลากุลณอยุธยาภายหลังอนุวัตรับโอกาสเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามของช่อง ITV เป็นเวลา 8 ปี จากนั้นได้ลงนามสัญญาเป็นผู้ประกาศข่าวและพิธีกรในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 มีผลงานเป็นผู้ประกาศข่าวรายการสนามข่าว7สีคอลัมน์อนุวัต จัดให้และสนามข่าวบันเทิงล่าสุดหนุ่มอนุวัตอำลาช่อง7สีโบกมือลาหลังอยู่มานาน 15 ปีโดยได้โพสต์คลิปโบกมือลาพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าถึงเวลาต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านที่อบอุ่น 15 ปี ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ